ครับ ครับผม สวัสดีครับ ครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามแลงๆ ครับผม สวัสดียามเย็นๆ นะครับ ครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้ไอ้เจ้าของตัวจริง หนุ่มเสกมาเลยครับมื้อนี้ ผู้เฮ็ดงานอยู่ป่าหญ้าพุ้นครับ โอ้ นี่รถสีแดงๆ นี่ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC คือจำได้ดีเนาะว่ารถไผนั่นนี่เนาะ ปู่นี่ครับ มื้อนี้เพิ่นสิมาเก็บของเลยนี่ เพิ่นสิไปอยู่บ้านหม่องใหม่อีกนะครับ <laughs> ว่าไงครับคุณปู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สิเตรียมตัวไปทางไหนอีกหน่อยเนาะ
โอ้ จะย้ายที่ทั้งน้อย จะย้ายไปพักอยู่ อยู่นี่ก็สบายอยู่ อยู่นี่ก็สบายเหมือน แต่ว่าจะขอย้ายไปอยู่นู่น เพราะไม่มีแม่บ้านก็ต้องตามแม่บ้านไป
โอ้ จะตามแม่บ้านไปนะครับ ตอนนี้
ตามแม่บ้านเผื่อว่าจะได้หุงหาให้กินจะได้สบาย ครับ อยู่คนเดียวมันก็
แต่ว่ามื้อนั้นจำได้อยู่แม่นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นเคยอยู่คนเดียวบ่ได้มียาก แต่ว่าตอนนี้ใจอ่อนแล้วครับ <laughs> บ่ใจบ่แข็งคือเก่าแล้ว
ใจอ่อนแล้ว
ตอนนี้ใจอ่อนแล้ว
มันก็สบายอยู่ แต่ว่าเราพิจารณาแล้ว มันน่าจะมี
บ่มีคนหุงข้าวให้ครับ เพิ่นว่า
ช่วยแบ่งเบาภาระไป
บ่มีคนหาข้าวหาน้ำให้กินครับ ว่าซั่น บ่เป็นหยังเนาะ ก็พ่อใหญ่คำมีก็ยังอยู่ที่ควาญเล็กเหมือนเดิม
ครับ ยังอยู่ที่เดิมอยู่ครับ
ครับผม
อยู่ที่ควาญเล็กดูแลให้อยู่ ก็ยังไม่มีเวลา ตอนนี้ยังเมื่อ 2-3 วันก่อนก็ฉีดวัคซีนก็ไปไหนมาไหนไม่ได้
ครับ
ต้องนอนพักหลายวันประมาณ
พักหลายวันเนาะ
5-6-7 วันได้มั้ง
ครับ
ก็ถ้าไม่พักก็ไม่กล้าฝืนทำมา
ครับ มันต้องพักผ่อนเพราะว่าวัคซีนนะครับ ฉีดมาแล้วต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ ครับ ก็เพิ่งดีวันเนี้ย วันนี้ดีก็
วันนี้ดีก็เลยมา
เที่ยว
ครับ
มาเยี่ยมเยียนช้างหลายๆ เชือกหลายๆ ตัวอย่าง
ครับ
หนุ่มเสก แซม คำมีเหล่านี้แหละ
ครับ นี่ก็มาดูช้างนะครับ
ช้างมาเที่ยวชม
ก็
หลายวันก็คิดถึงช้างอยู่ แต่ก็ ครับ ยังมาไม่สะดวก คือยังมาไม่ได้ ไม่สะดวกที่จะมา พอมาแล้วกลัวว่าปัญหาจะตามมา
ครับ
ให้วัคซีน ฉีดวัคซีนไปแล้วก็เหมือนระบม
พักผ่อนก่อนเนาะ พักผ่อนก่อน ก็ขนาดคนที่แข็งแรงนะครับ ก็ยังมีอาการเหมือนจะเป็นไข้นะครับ ก็แล้วแต่บางคนก็แพ้ บางคนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เฉยๆ แต่บางคนก็แพ้หนัก ถึงกับนอนนะครับ ถึงกับนอนพักไปไหนไม่ได้ ทำงานก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้เนาะ ครับ ก็วันนี้ปู่ก็มาเก็บของนะครับ น่าจะไปพักอยู่กับแม่บ้านนะครับ
พักอยู่กับแม่บ้าน คงไปไปมาๆ นี่แหละ คงมาดูแลช้าง ยังทิ้งไปไหนไม่ได้
ครับ ก็ดูแล เพราะว่าอยู่นี่ก็ไปมาบางทีก็ลำบาก เพราะว่าไปมาแต่ละวันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าน่ะ
ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเราต้องเดินต้อง
ต้องมีค่าน้ำมัน ครับแต่ละวัน
ไปมาลำบากมีค่าใช้จ่ายอยู่
ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ ช่วยกันไป ช่วยดูแลกันไปอีกหน่อยปู่จะไป คำชะโนดแล้วใช่ไหมครับนี่
ก็ยังไม่ไปเพียงแต่มีแนวความคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเปิดหรือประมาณได้ข่าวดีก็คงจะเตรียมละ
ถ้าจะไปวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC นะครับเพื่อทราบเนาะ ถ้าจะเดินทางวันไหนแล้วจะแจ้งนะครับ
จะแจ้งให้ทราบแล้วครับล่วงหน้าอย่างน้อย 5-6 วัน
ครับผม
จะแจ้งให้ทราบให้รู้ว่าความเคลื่อนไหวไปยังไงมา
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่อยากไปแต่เห็นว่า อยู่นี่ก็สบายอยู่แต่อาหารช้างเห็นว่าคงจะลำบากแล้วที่สำคัญก็คือต้องทำมาหากิน
ครับอยู่นี่ก็ไม่มีรายได้เนาะอยู่นี่ไม่มีรายได้มันก็อยู่ไม่ได้
ถ้าไม่ทำมาหากินก็คงอยู่ไม่ได้ ใช่ไม่มีรายได้
เพราะว่าเป็นช้าง ถ้าพูดง่ายๆก็คือช่วงนี้เป็นช้างตกงานเนาะ
ใช่ช้างตกงาน
เป็นช้างตกงาน
ช้างก็กินเยอะคนก็กินเยอะ
ใช่
แล้วค่าใช้จ่ายไม่มีก็เหมือนได้รับความเดือดร้อนอยู่แต่มันก็
ครับ ใช่
ยังไงล่ะก็มีส่วนหนึ่งคือได้รับความอบอุ่นคือมาอยู่กับญาติก็เหมือนมีความอบอุ่นไปแต่ว่ามัน
ครับ ครับ
สำคัญอยู่ที่ว่าเราไม่มีรายได้
แต่เราก็จะต้องใช้ทุกวันเนาะมันจะต้องใช้ทุกวัน
มันต้องใช้จีปาถะทุกวันใช้จ่ายทุกวัน
ยิ่ง ยิ่งทุกวันนี้ด้วย ค่าครองชีพก็สูงนะครับไม่ปกติทุกวันนี้
ใช่ครับค่าครองชีพสูง ถ้าไม่หาคืออยู่ไม่ได้ว่างั้นต้อง
เศรษ ครับ เศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าของใช้ของสอยนี่โอ้โหสุดยอดแพงมากครับ
ของแพงของแพง แพง ยังไงก็ต้อง
ของใช้ของสอยแพง
ไป
ครับอ้าวครับผมยังไงก็
ทำมาหากิน
ให้คุณปูได้นอนพักผ่อนนะครับสบายๆ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ไม่ได้คิดอะไรมากละคือยังไงก็
เอาแบบ สบายๆถ้าวันไหนจะไปคำชะโนดก็แจ้งอีกทีนึงเนาะ
จะแจ้งอีกทีหนึ่งประมาณอย่างน้อยล่วงหน้าสัก5-6
ครับผม
วันโดยประมาณนะ
ครับ
คงไม่ไปเงียบๆแล้วคงจะเปิดเผยมีอะไรก็พูดกันไปตามความเป็นจริงแล้วคงไม่พูดัเกินความเป็นจริง
<laughs> คร บครับผมครับผม
ความรู้สึกก็อย่างนั้นแหละอยากไปทำมาหากินตรงนี้ไม่มีงานรองรับก็ถือว่า
ครับ ไม่มีครับเพราะว่าช้างก็ตกงานเยอะโครงการก็
ช้างตกงานเยอะไม่รู้ว่าใครยังไง
รับจำนวนจำกัดเนาะ
ใช่ก็
รับจำนวนจำกัดก็
เป็นความจำเป็นอ่ะไม่ใช่ว่าอยากไป
ครับ
แต่อีกความคิดอีกมุมมองอีกมุมหนึ่งก็ทำไม่ไปก็อยู่ไม่ได้ก็มีคือตัดใจไปว่างั้น ตัดใจไปไม่ไปก็อยู่ไม่ได้
<laughs> ครับผม ครับ
ผลกระทบสักวันหนึ่งไม่แน่อาจจะมา
ครับก็ ครับ
มากน้อยแค่ไหนยังมองไม่เห็น
ครับอันนี้ก็คือแจ้งล่วงหน้า
แจ้งล่วงหน้า
เกริ่นไว้ก่อน
เกินไว้เกินไป
นะครับแต่ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้ว
ต้องไปอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าไม่มีปัญหาตามมาแต่สมมติว่ามีโควิดเข้ามาหนักๆก็คงพิจารณาอีกรอบสอง
ครับผม ตรง คงจะชะลอ
ดูชะลอดูก่อนว่าสถานการณ์เป็นยังไงไปได้ไหมถ้าไปแล้วได้รับความเดือดร้อนก็คงไม่อยากไป
<laughs> คงจะชะลอดูก่อนนะครับ ครับ
แต่ว่าในแนวความคิดว่าถ้าไปแล้วตอนนี้น่าจะอาหารช้างคงจะคืออยู่นี่ก็โอเคอยู่แต่ว่าก็รบกวนลูกหลานรบกวนญาติๆไป ก็ภาระ
ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน
ก็เลยคิดว่าหาทางแก้ไข
อีกไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว10 วันนี้น่าจะได้เกี่ยว
ครับ นั่นแหละ
อีก10 วันนี้น่าจะได้เกี่ยวแน่นอน
ใช่ก็คง
หลังจากนั้นก็คง เรื่องอาหารของช้างก็คงจะไม่อด
จะสบายขึ้น
นะครับก็คงจะง่ายขึ้น
จะดีขึ้น ใช่
ครับผม
ช่วงนี้ก็ ก็รออยู่ในแนวความคิดก็ยังคิดอยู่มันแต่มันเป็นไปแนวความคิดอย่างนั้นว่าจะทำอย่างนั้นว่าจะไปกันอย่างนั้น ก็เลยแจ้ง ไว้ก่อน
ครับผม
แต่ไม่รู้วันข้างหน้าไปแล้วจะไม่รู้ผลกระทบออกมายังไงก็ยัง
ครับอันนี้มันวันข้างหน้าเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ
คาดคะเนได้หนักหรือเบาก็ยังไม่รู้
ใช่ อันนี้เรา
ต้องพิสูจน์ดูก่อน
ครับผม
ยังไงก็ต้องพิสูจน์ดูว่า
ครับ
ถ้าหากมันสุดๆจริง ๆ แล้วก็คงหาทางกลับอยู่ดีแหละยังไงก็ต้อง
<laughs>
คิดว่าไปทีแรกจะพยายามหาค่ารถเอาไว้ก่อน
ครับ
พยายามหาค่ารถเกิดเดือดร้อนมาฉุกเฉินก็ได้ค่ารถกลับ
ครับ
ออกมาก็ มันก็อย่างเนี้ยที่สำคัญคืออาหารช้างถัดมาก็คือค่าครองชีพของควาน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ตรงนี้แหละครับทำให้ ต้องมีความคิดว่าต้องไปทำมา
ใช่ใช่เราต้องอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้แล้วเพราะค่าใช้จ่ายมีทุกวัน
ครับผม ครับ
ค่าครองชีพก็สูงสูงอยู่แล้วถึงเศรษฐกิจ ไม่ดีแต่ว่าค่าครองชีพมันก็สูงอ่ะคือมันยังไงมันก็
ใช่ครับ มันต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ละวันเนาะ
แต่ละวันก็เยอะ
แล้วก็เยอะด้วย
ใช่
ครับยังไงก็ขอบคุณนะครับคุณปู่
ครับขอบคุณมากๆเลย
ครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นึกสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ ไม่เจ็บไม่จนขอให้รวยทุกคนนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ สาธุสาธุครับ ขอบคุณมากๆครับครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อเช้าควานเรนจัดให้แล้วนะครับ ใช้รถโครงการ พอดีไม่ได้อยู่ครับเมื่อเช้าไปซื้อเครื่อง อัฐบริขารนะครับกฐินนะครับ ก็ พอดีก็มอบหมายให้ควานเรนเป็นผู้ดูแล แล้วก็ควานเล็กมาดูช้างให้นะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าวันนี้เจ้าของตัวจริงนะครับ มาตัดหญ้านะครับ วันนี้ โอ้โห หญ้าก็สวยสวยครับ อันนี้ต้นเงาะนะครับนี่ เงาะโรงเรียนครับนี่ แต่อันนี้เงาะโรงช้าง <laughs> นี่ครับ ต้นเงาะ ปลูกไว้สองต้น โอ้โห วันนี้เจอเจ้าของตัวจริงแล้วนะครับ ทุกวันมีแต่ควาน วันนี้เจอแต่ของตัวจริงแล้วครับ โอ้เป็นไงครับ โอ้โห อาคิมอนทำไมไม่มาช่วยตัดหญ้าเจ้าของช้างหน่อยนี่ เจ้าของช้างดูเหมือนร้องไห้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเนี่ยครับ เป็นไงจ๊ะเหนื่อยไหม โอ้เจ้าของช้างตัวจริงนะครับ วันนี้ทำงานเองเลยนะครับนี่ สุดยอดจริงๆอือหือ โอ้ตัดได้อย่างเยอะเลยครับเนี่ย โอ้ วันนี้ทำไมโอ้สงสัยพ่อพลายคงจะกินไม่มีอะไรเหลือแล้วมั้งนี่ เพราะว่านานๆเจ้าของตัวจริงจะได้มาตัดให้กินเนาะ อือหือสุดยอดนะครับนี่ วิ่งไปวิ่งมากันทั้งวันนะครับ วันนี้ อ้าวไหนเจ้าของช้างฝากช่องหน่อยสิ <laughs> เอาฝากช่องหน่อยครับ <laughs> พูดไม่เป็น ไอ้ยาทำไมพูดไม่เป็น เมื่อกี้ก็เห็นพูดอยู่พูดไม่เป็น ออม มาปิดช่องให้ย่าฟังหน่อยสิ เอ๊ะย่านี่ทำไมไม่รู้เรื่องเลยสู้ อาออมก็ไม่ได้ตัวนี้ อือฮึ ไหนมายืนกับย่าดินี่ มาปิดช่องให้หน่อยสิ อยู่ทางนี้กับย่านี่ โอ้ โอ้ โอ้ทำไมชุดสวยแท้โอ้ เอาเลยจ้าโอ้ทำไมอยู่ห่างกันแรงแท้ขยับไปหากันไม่เป็นไรเนาะ
ฝากช่อง
คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ